พี่น้อง
ไม่ใช่พี่แอดคาราบาวนะพี่
ช่วงนี้ครับแนะนำนักดนตรีกันก่อนนะครับ นักร้องของเรานะครับ จอร์จศักดิ์แห่งลาดลี
อย่าลืมบอกด้วยว่าหน้าตาดีที่สุดในวง
ครับไมค์ของเขาใช้ชัวร์58นะครับอุปกรณ์อาวุธของเขา ส่วนมาที่มือเบสของเรานะครับ พี่โสธรนะครับ แห่งค่ายบางระจัน เขาใช้ Fender นะครับเบส Fender แต่ว่าตู้ของเขานะครับใช้ของ Record ส่วนมือกีตาร์ของเราแล้วมือกีตาร์โซโล่นะครับ พี่ออสนะครับพี่ออสโอ้โห ใช้กีตาร์ของ Fender ครับ ตู้ของ Fender ส่วน มือกีตาร์คนนี้ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าทางวงขาดไปก็คือทางวงจะเจริญมากเลยครับ เขาใช้กีตาร์บาราคูด้าครับ สาย Fender ตู้ amp ครับสังเกตตู้ amp ครับโอ้โห Marshall ครับ Marshall USA ของแท้นะครับซื้อจากฝั่งลาว
อย่าลืมบอก อย่าลืมบอกครับยืมเข้ามาครับ
ยืมเข้ามาด้วย แล้วผมครับมือกลองครับ เป็นหมดทุกอย่างเลยทั้งภารโรงทั้งหัวหน้า อันนี้โปรดิวเซอร์ของเรานะครับ พี่จันครับพี่จัน
โปรดิวเซอร์
ค่า
ถ่าย ให้ดีครับคนนี้เจ้าหนี้เยอะ
โอเคครับเราจะเริ่มบรรเลงเพลงเอา
ผมไม่ได้เป็นกองลงไปมั่วเขาเนี่ยมั่ว